ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ตอนที่สามร้อยแปด ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวัฏมรรคศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะทารณะมันดนะ วิภูสนฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ดประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมกันนั้นคงตั้งจิตไว้โดยชอบที่จะก้าวตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่ในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยเร็วโดยพลัน การตั้งจิตไว้โดยชอบเยี่ยงนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นได้โดยง่ายแต่ด้วยเหตุอดีตนั้นเป็นปัจจัยค่ะจึงรู้ทิศรู้ทางที่จะก้าวเดินและก้าวตามพระธรรมคำสอนอย่างไม่ย่อท้อใช่ไหมคะขณะนี้เราศึกษามาจนถึงสมาธินิเทศในคัมภีร์วิสุทธิมรรคในจตุธาตุอวัฏฐานกันอยู่ค่ะในคราวที่แล้วนั้นก็ได้ศึกษากันไปในข้อสามสิบนะคะ เรื่องของน้ำมูกในเวลาที่เกิดซึ่งแน่นอนว่าสิ่งนี้ก็คืออาโปธาตุใช่ไหมคะธรรมะอย่างหนึ่งในอาโปธาตุหรือเป็นอย่างหนึ่งในสรีระนี้การน้อมพิจารณาบ่อยๆเนืองๆโดยความเป็นธาตุนั้นย่อมนำมาซึ่งความพ้นจากการเห็นผิดว่าเป็นเราของเราเป็นอัตตาตัวตนของเราแต่ในขณะนี้เป็นการพิจารณาเพื่อก้าวไปสู่อุปจารสมาธิเพื่อความสงบที่ตั้งมั่นระดับหนึ่งเพื่อเป็นปัจจัยในการพิจารณาในรูปธรรมและนามธรรมแน่นอนค่ะเมื่อศึกษาเรื่องรูปนั้นก็เห็นได้ชัดนะคะว่ารูปทั้งหมดนั้นก็อาศัยที่เกิดคือมหาภูตรูปนั้นเองการที่เราศึกษาในเรื่องของธาตุสี่นั้นจึงเป็นเรื่องที่แยกแยะธรรมะให้เห็นชัดเจนในรูปว่าประกอบด้วยธาตุสี่ธาตุและในธาตุทั้งสี่นั้นต้องประกอบอยู่ด้วยกันเสมอเพียงแต่ว่าธาตุทั้งสี่เหล่านั้นมีลักษณะโดดเด่นแตกต่างกันออกไปในสรีระแต่ละส่วนนั้นเองค่ะจึงทำให้กล่าวได้ว่าสรีระส่วนนี้เช่นผมขนเล็บฟันหนังไปจนถึงมันสมองนั้นเป็นปฐวีธาตุส่วนอาโปธาตุนั้นก็ได้แก่ดีเสมหะหนองเลือดเหงื่อไปจนถึงปัสสาวะนั้นเป็นอาโปธาตุเป็นต้นค่ะแยกแยะโดยความเป็นธาตุอย่างนี้เราจะเห็นได้ชัดใช่ไหมคะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่ใช่ของคนอื่นและไม่ใช่คนอื่นแต่เป็นแค่ธรรมะที่เกิดด้วยเหตุปัจจัยที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ขณะนี้เราศึกษาในหมวดของสมาธินิเทศจึงต้องน้อมเข้าไปในลักษณะอาการของธาตุนั้นๆอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นปัจจัยในการเข้าถึงอุปจารสมาธิและเมื่อออกจากอุปจารสมาธิก็น้อมสู่วิปัสสนาคือรูปธรรมและนามธรรมเป็นลำดับไปค่ะ เรามาศึกษาต่อนะคะในข้อที่สามสิบเอ็ดไขข้อยังกิจคือการหยอดข้อต่อแห่งกระดูกทั้งหลายให้สำเร็จตั้งอยู่ในข้อต่อหนึ่งร้อยแปดสิบแห่งพึงกำหนดในข้อนั้นว่าในเพลาอันนายช่างหยอดแล้วด้วยน้ำมันเพลาหารู้ไม่ว่าน้ำมันหยอดทาเราตั้งอยู่แม้น้ำมันก็หารู้ไม่ว่าเราหยอดทาเพลาตั้งอยู่ฉันใดข้อต่อหนึ่งร้อยแปดสิบแห่งก็ฉันนั้นหารู้ไม่ว่าไขข้อหยอดทาเราตั้งอยู่แม้ไขข้อก็หารู้ไม่ว่าเราหยอดทาข้อต่อหนึ่งร้อยแปดสิบแห่งตั้งอยู่ธรรมะเหล่านี้เว้นแล้วจากการใส่ใจและพิจารณากันและกันชื่อว่าไขข้อดังบรรยายมานี้ได้แก่ส่วนหนึ่งโดยเฉพาะสรีระนี้เป็นสภาพที่ไม่มีเจตนาเป็นอัพยากฤตว่างเปล่ามิใช่สัตว์เป็นน้ำหยั่นมีอาการซึมซาบจัดเป็นอาโปธาตุไขข้อนั้นนะคะเป็นประดุจน้ำมันหล่อลื่นที่ใช้ในการทำให้ส่วนต่างๆของรถนั้นไม่เสียดสีกันค่ะ ซึ่งในพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นข้อต่อต่างๆของพระองค์นั้น ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใด ทรงลุกทรงนั่งหรือกระทำกิจเยี่ยงใดพระวรกายนั้นจะไม่มีเสียงดังก๊อบแก๊บนะคะมันไม่เหมือนของพวกเราทั้งหลายเดี๋ยวก็ดังตรงนู้นดังตรงนี้ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บด้วยเหตุแห่งการที่ไม่ประณีตเนื่องจากว่าส่วนของไขข้อ ค่อยๆหมดไปบ้างด้วยเหตุนี้นะคะพระวรกายอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นั้นจึงเป็นพระวรกายที่หาประมาณมิได้ไม่มีผู้ใดยิ่งไปกว่าด้วยเหตุแห่งบารมีที่ทรงบำเพ็ญมาสามสิบทัศแตกต่างกันออกไป ตามที่เป็นปัญญาธิกะสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัป สัทธาธิกะแปดอสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัป วิริยาธิกะสิบหกอสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปค่ะก็มาต่อนะคะในเรื่องของไขข้อ ซึ่งท่านกล่าวเอาไว้เลยว่าตั้งอยู่ในข้อต่อหนึ่งร้อยแปดสิบแห่งมันเกิดจากตำแหน่งที่มีการเชื่อมต่อระหว่างกระดูกต่อกระดูกนั้นเอง ซึ่งในเพลาอันนายช่างหยอดแล้วด้วยน้ำมัน ตัวเพลานั้นก็หารู้ไม่ว่าน้ำมันหยอดทาเราตั้งอยู่แม้น้ำมันก็หารู้ไม่ว่าเราหยอดทาเพลาตั้งอยู่ค่ะทั้งสองฝ่ายต่างก็ไม่รู้ซึ่งกันและกันในอดีตนั้นเขาใช้เกวียนกันใช่ไหมคะเพลาเกวียนก็ต้องมีน้ำมันมาหยอดหล่อลื่นให้มีการเคลื่อนไปได้โดยสะดวกค่ะในสรีระนี้ก็เช่นกันนะคะก็ต้องมีน้ำมันที่มาหล่อเลี้ยงอยู่ในข้อต่อหนึ่งร้อยแปดสิบแห่งข้อต่อหนึ่งร้อยแปดสิบแห่งนั้นก็ฉะนั้นหารู้ไม่ว่าไขข้อหยอดทาเราตั้งอยู่แม้ไขข้อก็หารู้ไม่ว่าเราหยอดทาข้อต่อหนึ่งร้อยแปดสิบแห่งตั้งอยู่หากไขข้อไม่ดีพอแล้วนะคะก็จะทำให้เกิดการเสียดสีและเกิดความทุกข์ขึ้นมาในระหว่างข้อต่อนั้นๆและจะเป็นปัจจัยให้มีเสียงดังก๊อบแก๊บในขณะลุกยืนเดินหรือทำอิริยาบถต่างๆนั่นเองนะคะธรรมะเหล่านี้เว้นแล้วจากการใส่ใจและพิจารณากันและกันชื่อว่าอะไรก็ชื่อว่าไขข้อนั้นเองนะคะได้แก่ส่วนหนึ่งเฉพาะในสรีระนี้เป็นสภาพที่ไม่มีเจตนาเป็นอัพยากฤตว่างเปล่าจากความเที่ยงความสุขความงามและความเป็นอัตตามิใช่สัตว์เพราะอะไรเพราะเป็นรูปธรรมที่เกิดตามเหตุตามปัจจัยนะคะดังยกตัวอย่างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นให้ฟังแล้วว่าหากบุคคลใดที่ทำกุศลกรรมมาอย่างประณีตย่อมเป็นเหตุให้ไขข้อนั้นมีความพอเหมาะพอดีเป็นปัจจัยให้เขานั้นสามารถทำอิริยาบถต่างๆได้จนกว่าจะจากโลกไปค่ะแต่ผู้ที่ทำมาไม่ประณีตพอนั้นย่อมมีปัญหาเดี๋ยวตรงโน้นเสื่อมเดี๋ยวตรงนี้น้อยเป็นอย่างนี้เป็นที่ตั้งของปัญหา เป็นที่ตั้งของความทุกข์ เช่น ข้อเข่า ข้อขา ข้อแขน เหล่านี้เป็นต้นค่ะ สิ่งเหล่านี้จึงเป็นธรรมะที่ไม่มีเจตนา เพราะเป็นสรีระเท่านั้นเอง เป็นอัพยากฤต ไม่ใช่กุศลและอกุศล ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา เป็นแค่ส่วนของน้ำหยั่นที่มีอาการซึมซาบ เป็นอาโปธาตุค่ะ เป็นธรรมะ เป็นทุกขอริยสัจ เป็นสิ่งที่มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ซึ่งเราคงจำได้ สมัยตอนที่เป็นเด็ก เราจะกระโดดโลดเต้น จะวิ่งจะตีลังกา จะทำอะไรก็สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว เพราะอะไร เพราะส่วนของกระดูกที่เชื่อมต่อกันนั้น มีส่วนของไขข้อที่พอเหมาะยังมีปริมาณมากพออยู่นั่นเองนะคะ ธรรมะก็คือธรรมะค่ะ ไม่สามารถควบคุมอะไรได้ เพราะเกิดตามเหตุตามปัจจัย ไขข้อนั้นนะคะ เกิดจากอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยที่สำคัญก็คือกรรม มีกายประสาทและก็ภาวะรูปอยู่ สองรูปนี้แต่ละกลุ่มนั้นมีอย่างละสิบรูป รวมแล้วเป็นยี่สิบในสองกลาปที่เกิดจากกรรมนะคะ ส่วนในกลาปที่เกิดจากจิต อุตุ อาหาร มีอย่างละแปดรูปค่ะ ซึ่งรวมกันสามกลุ่มนี้ก็ยี่สิบสี่รูป ไขข้อจึงประกอบด้วยรูปสี่สิบสี่รูปค่ะ แต่ถ้าคิดในแง่ของชีวิตนวกกลาปเข้าไปด้วย คือเก้ารูปในกลาปที่เกิดจากกรรม นั้นจึงเป็นห้าสิบสามรูป โดยนัยยะฎีกาค่ะ เราทั้งหลายนั้นเมื่อศึกษาและพิจารณา ซ้ำไปซ้ำมาจนมีความชัดเจนว่าไขข้อนั้นมีลักษณะเหมือนน้ำมันที่หยอดทาในข้อต่อต่างๆนะคะ ก็จะทำให้เรายอมรับสภาพนั้นได้ว่าทุกขอริยสัจเหล่านี้นั้นย่อมเป็นอย่างนี้เมื่อมันเกิดจากปัจจัยถึงสี่ปัจจัยด้วยกัน ย่อมมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาใช่ไหมคะ จึงเป็นสิ่งที่ว่างเปล่าโดยแท้ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีคำว่าไขข้อของเรา ไขข้อของบุคคลอื่น ไขข้อของสัตว์อื่น ไขข้อก็คือไขข้อที่เป็นรูปธรรมเท่านั้นเอง ที่มีการแตกทำลายเป็นธรรมดา และนั้นหมายถึงว่าแตกทำลายด้วยวิโรธิปัจจัย และที่สำคัญคือเมื่อปัจจัยทั้งหลายมีความแปรปรวน อันเกิดจากกรรม จิต อุตุ และอาหารที่ไม่สม่ำเสมอ ย่อมเป็นปัจจัยให้ไขข้อเหล่านั้นมีความแปรปรวนตามไปด้วย ไขข้อจึงเป็นไขข้อ ไม่ใช่ไขข้อของเรา เราไม่มีอยู่ในไขข้อ เป็นแค่ธรรมะที่ไม่มีเจตนา เป็นอัพยากฤตว่างเปล่า มิใช่สัตว์ เป็นน้ำหยั่น มีอาการซึมซาบ จัดเป็นอาโปธาตุค่ะ น้อมพิจารณาเนืองเนือง ใส่ใจไปตามข้อต่อส่วนต่างๆในกายนี้ ในร้อยแปดสิบแห่ง จนรู้ชัดตามความเป็นจริง สงบนิวรณ์ได้ จนเข้าถึงอุปจารสมาธิ เมื่อออกจากสมาธินี้แล้ว จึงเจริญวิปัสสนาต่อเพื่อเป็นปัจจัยแก่มรรคผลนิพพานค่ะ การเจริญภาวนานั้นจึงมีการประพฤติที่แตกต่างกันออกไปตามนัยยะของธรรมะแต่ละหมวดแต่ละหมู่เพื่อเข้าถึงอริยมรรคมีองค์แปดให้บริบูรณ์ค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ